สวัสดีค่ะ วันนี้กลับพบกับพอลล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าแหมตั้งแต่เทปที่แรกนะคะ เทปแรกที่เราผ่านไปนั้นก็ต้องบอกว่า feeling นี่มาเลยนะคะดังนั้นวันนี้เทปที่ 2 ของเราค่ะ เทคโนธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะกับโครงการมทสอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้จัดทำเสื้อยืดหรือว่า T-shirt เป๊ะมากนะคะสีขาวและสีดำค่ะในราคาตัวละ 150 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่สนอกสนใจก็ติดต่อมาที่ซับไตเติลของเราค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับเสื้อยืดของเรานะคะ T-shirt ก็มี 2 สีให้เลือกกันนะคะหมายคนที่ชอบสีขาวก็ใส่สีขาวถ้าเกิดใครร่างท้วมหน่อยก็สีดำพรางหุ่นนะคะราคา 150 บาทค่ะ ติดต่อมาที่เทคโนธานี 044224820 ค่ะ หรือ 044224920 นะคะ ซึ่งรายได้นะคะที่เราได้จากการทำเสื้อนะคะ ก็จะนำไปช่วยผู้ประสบภัยเนี่ยพวก บ่มีไผแย่งแววดอกบ่มีไผแย่งแววดอกบ่มีไผแย่งแววดอก จะนำไปช่วยผู้ประสบภัยหมดเลยท่านผู้ฟังนะคะและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วย ถ้าเกิดใครที่ตามรับฟังรายการของเรา FM 99.5 MHz ก็สามารถโทรมาได้นะคะร่วมบริจาคร่วมกัน อีกหนึ่งโครงการนะคะกับการทำเสื้อชูชีพนะคะ Survival Shirt มาเด้อแต่งเองมาเด้อสำหรับเสื้อชูชีพนี้นะคะ เราก็นำวัสดุรีไซเคิลค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวงพาณิชย์นะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังการทำความสะอาดโลกของเราเลยนะคะ ได้นำพลาสติกส่วนหนึ่งค่ะนำมาใช้เป็นวัสดุในการลอยนะคะนั่นคือเสื้อชูชีพของเราเองเสื้อชูชีพค่ะ มาค่ะแม่ไม่ไง นี่เลย สาธิตการใส่นะคะสำหรับเสื้อชูชีพมทสของเรานะคะซึ่งทำมาจากขวดพลาสติกนะคะและก็กระสอบพลาสติกค่ะ เทคนิคการใส่ของเราค่ะมาดูการสำหรับการใส่แล้วก็จะคลี่ออกแบบนี้นะคะ สังเกตว่าเสื้อเนี่ยจะมีด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ใส่ไปเสร็จปั๊บเราจะมีการมัด ซึ่งการมัดนี่จะต้องแบบมัดให้แน่นหนานิดนึงท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดใครมัดแบบกะโหลกกะลาถ้าเกิดหลุดนี้อันตรายนะคะปื๊ดมัดให้แน่น
เป็นโบ
ตอนมัดนี้ไม่ต้องคอมแมวจะหายใจไม่ออกนะคะ มัดให้แน่นไว้
ให้มันเป็นโบจะได้
เป็นโบใช่
กระตุกได้
ใช่ไหมคะ ต้องบอกนิดนึงค่ะสำหรับทีมสตาฟของเราวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ 4 แล้วค่ะสำหรับเสื้อยืดนะคะแล้วก็ในส่วนของเสื้อชูชีพ ดังนั้นท่านผู้ชมท่านไหนที่มีขวดพลาสติกนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาร่วมบริจาคสนับสนุนกับโครงการเสื้อชูชีพของเราได้นะคะ ในส่วนของการสนับสนุนค่ะขวดพลาสติกนะคะก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะ วงพาณิชย์สูงเนินของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการจัดเตรียมขวดพลาสติกของเราที่ได้รับการสนับสนุนมานั้น เป็นอย่างไรเดี๋ยวตามพล่ามาเลยจ้า ว้าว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  ท่านผู้ชมค่ะอันนี้ต้องบอกว่าสำหรับใครที่กลัวว่าเสื้อชูชีพของเราจะไม่แน่นหนาค่ะระหว่างที่ท่านผู้ชมนะคะว่ายน้ำนะคะเราใส่เสื้อชูชีพของมทสที่ทำแล้วสามารถลอยตัวได้ค่ะเพราะว่าวัสดุของเราที่ได้รับการสนับสนุนจากวงพาณิชย์สูงเนินนั้นนะคะก็เป็นวัสดุทำมาจากขวดพลาสติกค่ะซึ่งต้องบอกว่าปลอดภัยและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้แน่นอนดังนั้นใครที่มีอยู่ที่บ้านเยอะๆก็นำมาช่วยเหลือกันนะผู้ชมนะคะเขารอกันอยู่ สาวรากยาเข้ามาขายแรงเมืองใหญ่วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะนำมาดูกันค่ะว่าสำหรับเบื้องหลังของเราเนี่ยเรามีสาวโรงงานอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะซึ่งเป็นโรงงานที่ชื่อว่าเทคโนธานีนะคะวันนี้เรามาร่วมกันช่วยกันตัดเย็บเสื้อชูชีพค่ะซึ่งวัสดุของเราเนี่ยที่จะต้องใช้และก็ขอความร่วมมือท่านผู้ชมนะคะทุกท่านที่มีขวดพลาสติกและก็ถุงปุ๋ยถุงกระสอบแบบนี้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะเป็นพลาสติกนะคะที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาบริจาคกับเราได้เลยเราไปดูกันว่าสำหรับกระบวนการผลิตเสื้อชูชีพของเรานั้นเป็นอย่างไรมาดูท่านแรกกันค่ะเชิญจ้าสาวลากยา สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีจ้า
จ้าฝ่ายไหนคะเนี่ย
อันนี้วัดไซส์เสื้อจ้ะ
วัดใส่เสื้อมี2ไซส์ด้วยกันไซส์อะไรบ้างพี่
เล็กกับใหญ่
เล็กกับใหญ่ <laughs> มี2ไซส์ท่านผู้ชมมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่อันนี้จากส่วนงานไหนคะเนี่ย
จาก iTab จ้ะ
iTab ชื่อภาษาไทยก่อนพี่
เออมันยาวมันยาว
จ้า thank you นะคะ
ชื่อมันยาวนะคะ
มาถึงฝ่ายนี้บ้างนะผู้ชมค่ะวันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือ ในส่วนของการวัดไซส์เสื้อก็จะมี2ไซส์ด้วยกันเล็กกับใหญ่อันนี้มาถึงขั้นสาวงาม แก๊งต่อไปนะคะต้องบอกว่าเราได้ออกจากใหม่เลยท่านผู้ชมดูเลยไปเอามาเมื่อเช้าเพิ่งตั้งเสร็จนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายไหนคะนี่คุณพี่
เย็บจ้ะ
ตัดเย็บสาวโรงงานนะคะ
เย็บกระสอบ
สาวรากยาเข้ามาขายแรงเมืองใหญ่ เป็นยังไงบ้างคุณพี่ฝ่ายตัดเย็บของเราตอนนี้ยอดเสื้อได้กี่ตัวแล้วพี่
ตัวเดียว
ตั้งแต่เช้ามานะ ป้าใจเอาอีหลีนะคะมาเบิงฟังหนีแน่ท่านผู้ชมอันนี้ฟังไหนคะนี่
ฟังเดียวกันค่ะ
วัดใส่เสียอ๋อใส่เล็กกับใส่ใหญ่อันนี้บักเกียวนะจ้าโอเค
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาทำการพิสูจน์กันนะครับว่า เสื้อชูชีพที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมลงทุนมาด้วยตัวเองนะครับยังไงลองติดตามดูครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า การใช้งานนะ หลังจากที่ลงน้ำแล้วนะครับ ให้กอดบริเวณด้านหน้าให้แน่นนะครับผมเพราะว่าจะทำให้ตัวเราลอยขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับของมทสเราใช้การได้จริงครับ
แล้วถ้าเผื่อเวลาเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าล่ะคะ มือเราไม่ว่าง
เราต้องขยับด้านหลังครับด้านหลัง เราสามารถจับเชือกนี้ไปได้
อ๋อ จับเชือกได้ใช่ไหมคะ ลองพลิกตัวได้ไหม
ถ้าพลิกตัว ได้ครับก็ตามนี้เอา
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับไซส์ผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้เรามาลองดูไซส์เด็กกันนะคะว่าที่น้ำหนัก
75 กิโลครับ
กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ ว่าจะได้ไหมคะสำหรับไซส์เล็กนะคะ เราก็มาทำการติดตั้งเหมือนเดิมนะคะ วิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะคะ ขวดน้ำดื่ม7 บาท
เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะใช้การได้เหมือนไซส์ผู้ใหญ่หรือเปล่าครับ
10 บาท กระโจนเลยค่ะพี่ ที่ไซส์เล็กก็ถือว่าโอเคนะคะ
เด็กหรือผู้หญิงนะคะ
ถ้าเป็นเด็กหรือผู้หญิงน้ำหนักไม่เกิน60นี่กำลังดีเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะรู้สึกว่าอึดอัด มันปิ่ม
ก็ลอยฮะลอย
ลอยยังลอยอยู่นะคะ โอเคใช้ได้
รู้สึกเหมือนใส่ชูชีพครับ ครับซึ่งหลังจากที่เราทดลองใช้เสร็จแล้วนะครับ เราก็รู้ว่าทั้งน้ำหนัก ขนาดเล็กนะครับ ทั้งขนาดใหญ่นะฮะสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ ฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเสื้อชูชีพของพวกเราชาวมทสนั้นสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้อย่างดีทีเดียวครับผม
ใครที่มีจิตกุศล อยากจะร่วมบริจาคขวดพลาสติกกับเราก็สามารถนำบริจาคได้ค่ะ ที่เทคโนธานีค่ะ หรือจะสนับสนุนในส่วนของ โครงการอื่นด้วยก็ได้แต่อย่าลืมวันนี้เรามีเสื้อทีเชิ้ตนะคะ ซึ่งเราจะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปให้ผู้ประสบภัยทั้งหมดเลยมาช่วยกันค่ะ ถึงน้ำป่าจะท่วมไทย แต่ว่าน้ำใจไทยนั้นท่วมโลกสำหรับวันนี้พอลานาลืมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า มาบริจาคน้ำกันเด้อ